สวัสดีครับ ผมเสียงดังนะฮะ อมรนะฮะอมรฟาร์มสยามสดิตอมรฟาร์มที่สุพรรณ จริงๆพื้นเพผมคนกรุงเทพนะฮะผมได้เขยมันเป็นเขยสุพรรณ นะฮะ ก่อนหน้านี้ผมทำธุรกิจที่กรุงเทพนี่คือ โรงน้ำแข็งนะครับผมนอนตี 1ตี 2ตื่น 7-8 โมง กลับมาอยู่ที่สุพรรณนอน1 ทุ่มตื่นตี 4:30ชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ ผมต้องไปหาหมอเนี่ยเดือนปีละ2 ครั้ง อันดับแรกคือเป็นโรคไขมัน อันที่สองความดันสูง190นะครับ หลังจากได้เจอพี่ปุ้ยนะฮะเขาก็น้ำมาให้ผมดื่ม แต่ไม่มีโลโก้นะครับ ยังไม่มีโลโก้
แจกฟรีไม่มีโลโก้
เขามาแจกสิ คุณอมรเอาไปกิน เดี๋ยวพุงจะยุบ ผมนี่คือต้องการกินแล้วพุงยุบตอนนั้นผมน้ำหนัก 93 ตอนนี้เหลือ 82 นะฮะคุณหมอบอกว่าให้ลดเหลือ 70 และคุณจะหุ่นดี นะฮะผมก็เชื่อพี่ปุ้ยเขาพี่ปุ้ย ที่น้ำพี่กินแล้วมันรู้สึกว่ามันโอเคนะผมไม่รู้น้ำอะไรชื่ออะไรเขายังไม่บอกผมอ่ะไปเอาขวดเปล่าไว้ให้ผมกินเฮ้ยน้ำอะไรเอาก็กินก็กินพอกินไปกินมาจริงๆแล้วเนี่ยหน้าผมเนี่ยจะมีติ่งไขมันเขาเรียกติ่งไขมันเคยเป็นนะพอมีอายุขึ้นเนี่ยจะมีติ่งที่หน้าและ เนื้อตัวเนี่ยจะเป็นกระ นะคนมีอายุทุกคนจะเป็น นะแล้วก็ผมจะมีติ่งที่ข้างหลัง หลังจากผมทานน้ำเนี่ยน้ำขวดเปล่าเนี่ยที่ตอนนั้นยังไม่มีชื่อทานตอนนั้นนี่คือสมบูรณ์แบบแล้ว นะสมบูรณ์แบบแล้วแล้วก็พอทานแล้วเนี่ย ใบหน้าผมเนี่ยคนละเรื่องเลยนะแฟนผมว่าเอาไปทำอะไรมา บางคนบอกว่าแฟนซื้อไอเซรั่มออกเกาหลีมาใช้แต่จริงๆไหมคือน้ำตัวนี้ นะตอนเช้านะคุณเอามาเนี่ยเอามาชุบเช็ดหน้าตอนเช้าและก่อนนอน หน้าจะเป่งปึงเลยฮะตีนกาไม่ขึ้นเลยครับ ลองดูนะฮะลองดูว่าพวกที่มีเนี่ย อะไรถุงใต้ตานะฮะจะตอนเช้าคุณมา เช้าเย็นแล้วก็อาการเนี่ยแค่2 อาทิตย์นะครับเห็นผลเลย ตัวนี้ฮะตัวน้ำนะฮะ แล้วก็สิ่งที่ผมเจอมากๆก็คือเบาหวาน แล้วก็ปิ่มๆแต่นี่คือวัดเท่าไหร่ก็ไม่เจอ นะแล้วก็ความดัน190ตอนนี้ผมอยู่130คุณหมอบอกว่าคุณไม่ต้องทานยาแล้วผมก็เลยดื่มน้ำนี่ทุกวัน วันละตื่นเช้ามานะ อันนี้ก่อนเลยครึ่งขวด นะครึ่งขวดแล้วก็จะไม่ทานข้าวผมก็กว่าจะทานข้าวก็เที่ยงรอกินอีกครึ่งขวดก็คือ1ขวดต่อวันแล้วก็กินต่างน้ำนะฮะอันนี้คือกินต่างน้ำยิ่งดีถ้าเรา มีตังค์หรือไม่มีตังค์ถ้าไม่มีตังค์ก็หาพี่ต้นพี่ต้นช่วยได้ นะฮะแกเป็นนักบุญช่วยเหลือคนเยอะที่ผมทราบมานะฮะก็มีผู้ป่วยหลายท่านที่ท่านอุปการะอยู่นะฮะแล้วก็มีพระสงฆ์หลายท่านท่านก็อุปการะช่วยในการเรื่องของบุญแข่งบุญเนี่ยทำบุญที่พระไม่ดีสู้ทำบุญด้วยคนดีกว่าอันนี้ผมเรียนเชิญนะฮะด้วยความภูมิใจเราไม่มีการเตรียมผมเพิ่งรู้จักท่านวันนี้เองนะฮะแล้วก็ยินดีนะฮะกับพี่ปุ้ยเขาก็เชิญมาเอ้ยมาก็มาผมก็เอามา ว่าผมอยู่จริงๆผมต้องเข้ากรุงเทพแล้วเอามาวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่จริงผมต้องไปรีแลกซ์นะครับกับครอบครัวอันนี้ผมก็เลยมาหาท่านพอเราดูแล้วเนี่ย สินค้าดี มีประโยชน์ ก็อยากแนะนำนะครับที่หลายท่านก็ที่ในชุมชนของปากประมาหลายท่านที่เป็นมะเร็งไตเบาหวานอันนี้โรค3โรคเป็นโรคฮิตนะครับอย่าไปกลัวมัน นะเอาน้ำตัวนี้ไปให้เขาดื่ม ใครไม่มีตังค์บอกนะฮะพี่ต้นช่วยได้ นะครับโอเคขอบคุณมากครับ